ลูกค้าทักเข้ามาแล้วไม่ซื้อเกิดอะไรขึ้น ลูกค้าจะทักเข้ามาคุณห้าบ้านสิบบ้าน แต่พอทักเข้ามาถามราคาแล้วไม่จ่ายเงิน คุณจะต้องทำยังไงนะคะ หลายคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเป็นปัญหาที่การปิดการขายหรือเปล่า เราปิดการขายไม่ดีหรือเปล่า มันเป็นที่สคริปต์แอดมินหรือเปล่า เราต้องไปแก้ที่การขายเราถึงจะขายได้มากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะคำคำหนึ่งนะคะของปีเตอร์ดรักเกอร์ที่เป็นนักการตลาดในตำนานของอเมริกาเนาะเขาเคยบอกเอาไว้ว่า the aim of marketing is to make selling superfluous นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าการตลาดทำให้การขายไม่จำเป็น ทุกครั้งที่เขาเข้ามาแล้วเขายังไม่จ่ายเงินซื้อใช่ไหมมันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่าการตลาดของเรายังไม่สามารถโน้มน้าวให้เขาตัดสินใจได้นะคะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะไปซื้อ iPhone ใช่ไหม Apple ใช่ไหมเราเดินเข้าไปร้าน Apple เงี้ยเวลาที่เราไปซื้อ iPhone เนี่ยเราอยากที่จะซื้อโทรศัพท์ iPhone เพราะว่าอะไรเพราะว่าการตลาดต่างๆนานาที่เขาบิวมาใช่ไหมเราไม่ได้อยากที่จะเดินเข้าไปแล้วซื้อ iPhone เพราะว่าเซลล์มาบิวเราเออ get ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาดเนี่ยจริงๆเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับการขายนะคะเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยแล้วทำไมแล้วเขาคิดนานตัดสินใจนานหรือว่าตัดสินใจที่จะไม่ซื้อเลยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าการตลาดของเราเนี่ยยังทำหน้าที่ได้ดีไม่เพียงพอ ยกตัวอย่างนะคะนักเรียนจาก Boss Diva ของติน่านะคะคุณไผ่เนี่ยตอนที่เขาเข้ามาหาติน่าเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจ Airbrush นะคะขาย Airbrush นะแล้วเขาก็เจอปัญหาที่ว่าโอเค Facebook ถูกปิดกั้นยอดวิวยอด reach ยอด engage หรืออะไรเงี้ยลดลงแล้วก็ลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยเอาของเขาเนี่ยไปเปรียบกับที่อื่นก็คือทักเข้ามาแล้วไปเปรียบเทียบที่ที่ราคายังไม่ซื้อนะคะคุณไผ่เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นที่การตลาดของเราที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูสิ่งที่คุณไผ่ทำและผลลัพธ์ที่คุณไผ่ได้นะคะจากการที่มาเรียนใน Boss Diva กับติน่า
ค้าขายมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ก็อยู่ในวงการมาก็มีชื่อเสียงพอสมควรสำหรับ personal user นะครับ แต่ช่วงหลังมาก็มีวิกฤตอยู่ก็คือตลาดมันเปลี่ยนไป ก็ต้องยอมรับว่าเราปรับตัวเข้ากับมันไม่ดีพอนะครับ เทคนิคที่เราใช้มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันคือเทคนิคที่โบราณไปแล้วในในยุคนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ผมเป็นช่างเครื่องใน ในศาสตร์ของผมก็จริง แต่ผมนี่ ห่วยมากในศาสตร์ของการตลาดผมยอมรับตรงนี้เลย ผมก็รู้สึกว่าการที่บริษัทมันจะอยู่รอดเนี่ยมันไม่ได้มาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งแต่อันนี้ผมรู้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เข้าใจได้คือเราเราเราก็เฉื่อยชาด้วยแล้วก็เราก็มองว่าเออเราเรายังโอเคอยู่เรายังพยุงมันอยู่แล้วก็ไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไร จนมันเกิดวิกฤตมันลำบากขึ้นนะครับ มันทำให้เออเราเราก็เลยคิดว่าปัจจัยที่จะต้องมาเติมเต็มในการที่จะทำให้ได้สำเร็จก็คือเราต้องเรียนรู้การตลาด ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าผมไม่ใช่นักการตลาด ผมออกไปในทางนักขายด้วยซ้ำมีสิ่งในการเป็นนักขาย แต่ประโยคนึงที่มันทำให้ผม ให้ผมโดนใจแล้วก็ภรรยาผมโดนใจก็คือ ถ้าการตลาดดีการขายไม่จำเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมองย้อนกลับมาว่า เออ ผมเคยทำได้ แต่ผมไม่รู้ ผมทำได้แบบฟลุก แล้วผมก็ไม่รู้ว่า เออทำไมมันแปลกแฮะทำไมอยู่ดี ลูกค้าตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่เห็นจะต้องมาคุยกับเราเลย แต่ตอนนั้นเราก็แค่คิดว่า อ๋อ ลูกค้าคงเป็นคนที่เข้าใจอะไรดีพอแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่เลย เราเพิ่งรู้ว่า อ๋อ มันคือกลยุทธ์ทางการตลาด มันคือวิธีทางการตลาด ซึ่งตรงเนี้ย เราเลยต้อง มาเรียนรู้ ตอนนี้จะใช้คำว่า เอาแค่เขียนคอนเทนต์เนี่ยก็รู้สึกว่าเออเขียนคอนเทนต์แล้วมีความสุขกว่าเดิมนะ คือรู้แล้วว่า อืม เรา เราเราเราเขียนคอนเทนต์ไปแล้ว Impact ที่ได้กลับมาจากลูกค้ามันมันตกใจ ผมใช้เวลาแค่อาทิตย์กว่าๆก็คือดึงอ่า engagement กลับมาอยู่ในระดับ สามสี่ พันได้เหมือนเดิม ก็คือผมก็สื่อสารกับลูกค้าน้อยลง ก็คือไม่ต้องไป อธิบายอะไรเยอะมีลูกค้ามาหลายๆคนก็คือมาก็แค่มาจ่ายเงิน ก็เป็นอะไรที่ happy ครับ มากครับ
ถ้าใครสนใจนะคะอยากที่จะเรียนเรื่องนี้แบบละเอียดเนี่ยตอนนี้ติน่าก็มี mini class นะคะที่ติน่าสอนฟรีชื่อว่าสามวิธีโตธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจถดถอยถ้าคุณไม่อยากที่จะมีปัญหาเรื่องลูกค้าทักแล้วหายโดนแข่งตัดราคาจากจีนหรือว่าอะไรหรือว่าจากเจ้าใหญ่ต่างๆนานานะคะอยากที่จะได้วิธีแก้นี้ในภาวะเศรษฐกิจนี้นะคะติน่ากำลังจะเริ่มสอนวันพฤหัสนี้แล้วถ้าคุณสนใจอยากที่จะเรียนฟรีอยากที่จะลงทะเบียนเรียนเรียนฟรีเนาะสอนสดผ่านซูมนะคะก็สามารถที่จะทักมาได้เลยเนาะที่ ไลน์ @krutina นะคะวันนั้นคุณตัดสินใจเข้ามาติน่าก็ไว้เดี๋ยวเจอกันโอเคป่ะวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ